ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางวิ่งเลียบชายหาดที่สวยที่สุดในภาคตะวันออก โอบล้อมด้วยทะเลสวยและผืนทรายขาวของจังหวัด Rayong ควบคู่กับทัศนียภาพอันงดงามของเกาะเสม็ด สูดอากาศบริสุทธิ์และชมพระอาทิตย์ขึ้นจากมุมทะเล เส้นทางวิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันที่จะได้มาสัมผัส ชาวบ้านเพและชาวจังหวัด Rayong พร้อมแล้ว ที่จะเปิดประตูบ้านต้อนรับทัพนักวิ่งจากทั่วประเทศและทั่วโลก สู่มหกรรมการวิ่ง PTTGC Rayong Marathon 2017 โดยแบ่งกิจกรรมการวิ่งออกเป็น 5 ประเภทคือ 1. ประเภทมาราธอนระยะทาง 42.195 กิโลเมตร 2. ประเภทฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง 21.1 กิโลเมตร 3. ประเภทมินิฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง 10.55 กิโลเมตร 4. ประเภทไมโครมาราธอนระยะทาง 5 กิโลเมตร และ 5. ประเภทเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง 3 กิโลเมตร มหกรรมการวิ่ง PTTGC Rayong Marathon 2017 ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากผู้สนับสนุนหลักได้แก่ บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด Rayong และองค์การบริหารส่วนจังหวัด Rayong ชาวจังหวัด Rayong และผู้จัดการแข่งขัน ขอเชิญนักวิ่งทุกท่าน ร่วมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และสัมผัสสุดยอดของมาราธอนเลียบชายหาด ซึ่งเป็นมหกรรมการวิ่งประจำปีของจังหวัด Rayong และเป็นที่นิยมของนักวิ่งทั่วทุกสารทิศ วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2560 จุดสตาร์ท ณ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ Rayong PTTGC Rayong Marathon 2017